เจอกันอีกแล้วคืนนี้มารำวงกัน โอ้แม่จอมขวานโกรธเคืองพี่เรื่องอะไร มารำวงกับพี่สักนิดเถอะนะขวัญใจ ออกพรรษาใหม่ๆขอเชิญขวัญใจมารำกับพี่ยา
อย่ามาปากหวานเลยนะพ่อหนุ่มลูกทุ่ง อย่ามาทำยุ่งโลดเลี้ยวเดี๋ยวกันเกี้ยวพา เห็นใจพี่แล้วตั้งแต่วันที่ออกพรรษา พี่ควงใครมาฮึ บนศาลาในวันทำบุญ
อ๋อเมื่อวันนั้นพี่มาทำบุญกับคุณแม่
อ๋อ น่าเชื่อแท้ๆคุณแม่ทำไมยังสาวรุ่นรุ่นฮึ
โทษเชื่อเถิดน้องพี่ไม่ลวงหลอกนะแม่คุณ
หากโกหกแล้วคะ
พี่ทำบุญเท่าไรให้หมดเลย วันนี้เป็นวันออกพรรษาขอเชิญแก้วตารำวง ปีนี้อุตส่าห์มาโค้ง ทำไมโฉมยงนั่งเฉยเสียแรงพี่รักพี่หลง อุตส่าห์มาโค้งแต่หัวค่ำ หรือแม่งามคำยังไม่เชื่อถ้อยคำที่พี่เฉลย
จะให้น้องเชื่อยังไง ก็ได้มาเห็นกับตา ที่บนศาลาวันนั้น พี่จูงมือกันเปิดเผยใครใครเขาก็มองกันทั่วแล้วยังจะมาแก้ตัวโป๊ปด
เอาพี่จะบอกให้ก็ได้
แก้ตัวนะเนี่ยแก้ตัว อ่า
จะได้หายของใจเสียเลย ถ้าหากพี่พูดผิดคำขอให้ฟ้าผ่าตัวพี
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
่
ก็ฝนมันไม่มีเขาฟ้าจะพายังไงเราพี่เอ๋ย
ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ หากคืนนี้เลิกรำแล้ว พี่เดินไปแถวแถวบ้าน
ยังไงพี่ไปไหนไปไหนไปยังไงยังไงคะ
ให้งูมันกัดเสียเลย
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอุ้ยอย่าเลยนะพี่คะ พี่อย่าสะบดอย่างนี้ เดี๋ยวดีไม่ดีขอกรรม น้องจะขาดผู้รำนะพี่เอ๋ย วันนี้เป็นวันออกพรรษา
วันนี้เป็นวันออกพรรษา
เราอย่าไปคิดอะไร
เราอย่าไปคิดอะไร
เล
เลยน้องเอ๋ย
ยโอ้ ยพี่เอ๋ย มารักกันดี
มารักกันดีกว่า
กว่า ขอบคุณมากค่ะ